วันนี้นะครับทางด้านของ AOT นะครับได้มีการลงพื้นที่นะครับโดยนาวาอากาศเอกสิริบูลดิษแย้มนะครับจากกรมการข่าวทหารได้มีการนำคณะผู้สังเกตการณ์อาเซียนหรือว่า AOT ลงพื้นที่ครับเพื่อติดตามสถานการณ์และก็ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในบ้านหนองหญ้าแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วหลังเกิดการปะทะกันนะครับเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับโดยมีทางด้านของพลจัตวาซัมซุนริชาร์ดมูซานะครับเป็นผู้ช่วยทูตทหารมาเลเซียซึ่งเป็นหัวหน้าคณะ AOT ไทยพร้อมด้วยกับผู้แทนจากประเทศอินโดนีเซียฟิลิปปินส์และเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานสำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมลงพื้นที่ครับ โดยพันเอกชัยณรงค์กาสีผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจที่ สิบสอง กองกำลังบูรพาได้เป็นผู้นำคณะสังเกตการณ์นะครับเข้าพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงบริเวณบังเกอร์ที่มีการปะทะครับ พันเอกชัยณรงค์อธิบายนะครับว่าทหารกัมพูชาอยู่แนวหน้าบริเวณต้นไม้ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับกับจุดที่มีบังเกอร์ทำให้แนววิถีกระสุนที่มีการปะทะกันเนี่ยนะครับก็ยืนยันครับว่าบริเวณดังกล่าวนั้นนะครับไม่ได้มีบ้านประชาชนชาวกัมพูชาอาศัยอยู่นะครับแต่เป็นแนวต้นไม้และเป็นป่าและเป็นทหารเป็นเป็นเพิงพักของทหารกัมพูชาเท่านั้นครับ
พุ่มไม้สองพุ่มไม้
ทหารกัมพูชา
อันนี้
ใช่ที่ฐานกัมพูชายืนอยู่ใช่ครับ
ต้นไม้นี้ อ่า
ครับ
คือทหารทหารกัมพูชานะ
แนวแนวแนว ที่ทางการยิงมาจากที่นี่นะครับใช่ครับฐานกัมพูชายืนอยู่
อันนี้ อืม อืม
ตรงนี้จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยไม่มีกลุ่มของบ้านคนเลยตามที่เขาได้ไปออกในสื่อว่าเรายิงใส่กลุ่มบ้านบ้านเรือนประชาชน
อืม
ซึ่งดูจากทิศทางการยิงแล้วเนี่ยเข้าเข้าไปในพื้นที่ป่า พื้นที่ชุมชนจะอยู่ฝั่งนี้
บ้านยังไงบ้านบ้านยังไง
อยู่ฝั่งนี้ครับใช่ครับตรงกลางตรงนี้เป็นพื้นที่ป่า
ระหว่างลงพื้นที่พลจัตวาซัมซุนนะครับได้ใช้อุปกรณ์เลเซอร์ทดลองนะครับให้เห็นถึงแนววิถีกระสุนครับนอกจากนี้นะครับยังให้ช่างภาพนิ่งของไทยถ่ายภาพไปยังบริเวณป่าตรงข้ามซึ่งเป็นจุดปะทะนะครับเพื่อตรวจสอบว่ามีทหารกัมพูชาซุ่มอยู่ในบริเวณดังกล่าวหรือไม่ครับเบื้องต้นนะครับจากการตรวจสอบของกองพิสูจน์หลักฐานพบร่องรอยกระสุนสองจุดด้วยกันคุณผู้ชมครับจุดแรกนะครับคือบริเวณต้นไม้หน้าบังเกอร์จำนวนแปดแห่งครับส่วนที่บังเกอร์นะครับพบร่องรอยกระสุนจำนวนสองแห่งด้วยกันโดยแห่งแรกนะครับมีกระสุนฝังอยู่ในบังเกอร์หลังสามารถนำออกมาได้นะครับพลจัตวาซัมซุนก็ได้มีการนำกระสุนดังกล่าวนะครับมาแสดงให้กับสื่อมวลชนเนี่ยได้เห็นนะครับก่อนที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนระบุว่ารอยกระสุนนั้นนะครับเป็นร่องรอยใหม่แต่ขอยังไม่ระบุรายละเอียดของชนิดกระสุนนะครับว่าเป็นประเภทอะไรรวมถึงระยะทางและวิถีของกระสุนเนื่องจากต้องรอให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานดำเนินการตรวจสอบให้แล้วเสร็จก่อนครับ นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวก็ได้สอบถามนะครับถึงวิถีกระสุนที่ทางฝั่งกัมพูชายิงเข้ามายังฝั่งไทยนะครับว่าต้องการให้ถึงแก่ชีวิตของทหารไทยหรือไม่ทางด้านของคณะ AOT นะครับบอกว่าขอไม่แสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ครับ นอกจากนี้นะครับทางด้านของพลจัตวาซัมซุนนะครับยังยืนยันด้วยครับว่าไม่ได้รายงานนะครับเรื่องของระเบิดที่ห้วยตามาเรียจังหวัดศรีสะเกษนะครับไปที่ประเทศมาเลเซียว่าเป็นระเบิดเก่าตามที่สื่อมาเลเซียรายงานครับโดยคาดการณ์นะครับว่าการสื่อสารดังกล่าวนั้นอาจจะเป็นการเข้าใจคลาดเคลื่อนกันครับนอกจากนี้ยังระบุอีกนะครับว่าทราบอยู่แล้วว่าการลงพื้นที่วันนี้สื่อมวลชนต้องถามในกรณีแน่นอนนะครับก็เลยมีการเตรียมคำตอบมาส่วนจะมีการเดินทางลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่ห้วยตามาเรียด้วยตนเองหรือไม่นั้นนะครับบอกว่าขึ้นอยู่กับฝ่ายความมั่นคงของไทยว่าจะพาไปตรวจสอบพื้นที่ดังกล่าวหรือไม่ครับ